สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Run Around นะฮะ แล้ววันนี้ตามสัญญาเราอยู่ที่ Arches National Park วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูสะพานหินโค้งนะฮะ Arch หลายๆ Arch ใน National Park แห่งนี้นะฮะท่านผู้ชม
โดยเฉพาะ เดลิเคทอาร์ช เนาะที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะ
ใช่ วันนี้เราจะไปที่ เดลิเคทอาร์ช นะท่านผู้ชม จริงๆแล้วท่านผู้ชมคงคุ้นตาแหละ เพราะมันอยู่ในปฏิทิน หลายๆปฏิทินเลยทีเดียว
แล้วก็อยู่ตามเป็นรูปตกแต่งตามห้องพักตามโรงแรมด้วย
ใช่ท่านผู้ชม แล้วตอนนี้เป็นทางเข้า Arch National Park นะฮะ จริงๆว่าตอนนี้อยากจะเซอร์เวย์ก่อนว่ามีจุดไหนบ้างที่เราจะไปกัน
Arches National Park นี่นะคะ มีความกว้างมากๆเลยนะคะ เราไม่สามารถเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้เลยอะ
ใช่ท่านผู้ชม
เราต้องขับรถเท่านั้นนะ
ต้องขับรถ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยเราจะขับรถชมหน้าผายักษ์ไปก่อนนะ
ใช่ท่านผู้ชม
มันใหญ่จริงๆอะ
อย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมก็จะเห็นหน้าผาทรงแปลกๆ บางๆ ใหญ่ๆ
แล้วพอเทียบกับรถนะ
เรียก
รถคันนี้เดียวเองอะเนาะมันยิ่งใหญ่จริงๆอะ
ใช่ บางๆ ใหญ่ๆ ก็คือมันแปลกท่านผู้ชมมันขึ้นมาแบบเป็นเหมือนเป็น
อยู่ดีๆก็ขึ้นมาจากดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติอันใหญ่ๆ
อืมใช่แล้ว
อันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
เราโชคดีมากเลยนะที่วันนี้เรามาเราไม่เจอแดดจัดเนาะ
ใช่
เพราะว่าเราจะต้องไปเดินที่ Delicate Art
ใช่ hiking ทาง hiking ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะเราต้องเดินไปกับ 5 กิโลเมตรเนี่ย
อืม
แล้วเป็นทางเดินขึ้นดอยนะฮะขึ้นเขาแล้วก็อย่างว่าโชคดีที่วันนี้อากาศเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมดูสภาพภูมิอากาศนะฮะต้นไม้สูงแค่เท่าเอวเองนะฮะบางต้นที่สูงที่สุด
เดินขึ้นเขา
<laughs> มันไม่มีต้นไม้ฤดูร้อนก็จะร้อนจัดจริงๆท่านผู้ชมแต่นี่เรามาฤดูก่อนเข้าหนาวก็เดินชิวๆสบายๆได้เลย
ค่ะ Arches National Park เนี่ยมีความกว้างมากเพราะฉะนั้น1วันเต็มๆอะถึงจะเที่ยวได้หมดแล้วในเนี้ยก็จะไม่มีน้ำไม่มีอาหารขาย
ใช่ท่านผู้ชม
ทุกคนเขาก็จะ plan เอาอาหารมาทานกลางวันที่นี่หรือไม่เขาก็จะมาเที่ยวแล้วก็ออกไปที่เมืองโมแอบไปซื้อ
ใช่
ไปทานข้าวกลางวันที่ข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ต้องอย่างนั้นเลยนะ
ที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยนะท่านผู้ชมในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยไม่มีซุ้มส้มตำนะฮะไม่มีซุ้มขายอาหารไม่มีซุ้มน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมมาให้พร้อมนะท่านผู้ชม
ใช่ ต้องพกน้ำตลอดเวลาด้วยค่ะ
ใช่
แล้วก็พกพวกขนมหวานเนาะช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะให้ energy ในการเดินเนี่ยแค่เห็นภาพข้างหน้าก็ตะลึงแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชม ใช่ท่านผู้ชมสวยงามจริงๆนะ
อันนี้เป็นจุดชมวิว Park Avenue นะคะ เป็นจุดชมวิวยอดนิยมลำดับแรก แต่เราจะไม่แวะ
แต่เรายังจะไม่แวะที่ Park Avenue นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่จุด Delicate ก่อน
เพราะว่าเราต้องไปตรงยากที่สุดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงเดินตรงนั้นเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่าไอ้ยากที่เขาว่ายากที่สุดนะมันเป็นยังไง
อืม แล้วดูวิวตรงนี้สิ ตรงเนี้ยเป็นภูเขาหินสีแดง แต่ข้างหน้าเป็นภูเขาที่มีหิมะอยู่บนภูเขาอะสวยมากเลยอะ
ใช่ใช่ท่านผู้ชมอากาศจริงๆแล้วอากาศตอนนี้ค่อนข้างจะเย็นนะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ได้เย็นจัดก็ถือว่าเดินสบายๆอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมมันไม่ใช่ภูเขาหินอันเดิมนะ มันจะเป็นภูเขาหินอันใหม่
อืม
ซึ่งตอนแรกเราลองแล้วว่า คิดว่าตอนแรกคิดว่าไอเนี่ยคือ courthouse แล้วบอกให้พี่อ่ะเดินแบบพี่ครับเดินไปรอที่ courthouse นะ เดี๋ยวจะขับรถไปรับ
มันหน้าตาเหมือนกันนะ
แต่กลายเป็นว่าคนขับรถหลงนะท่านผู้ชมหินมันเหมือนกันน่ะ
เราเห็นอย่างเงี้ยแค่เราพอเราเดินไปแค่19หันกลับมารูปร่างมันเปลี่ยนแล้วนะมันเหมือนมุมของหินที่เราเห็นแต่ละมุมอะหน้าตาไม่เหมือนกันไง
ใช่ ใช่มันใหญ่มากจริงๆท่านผู้ชม easy to หลงค่ะท่านผู้ชม <laughs> หลงง่ายมากบอกเลย
<chuckles> เพราะฉะนั้นอย่าแยกกันและอย่านัดกัน
<laughs> อย่าแยกกันใช่
เป็นความคิดที่พลาดมากๆ
<laughs> แล้วพอเวลาแยกกันมันเคว้งคว้างเลยนะท่านผู้ชม
เพราะว่าในเนี้ยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ใช่ที่สำคัญนะเกาะกลุ่มกับเขาไว้ก็ดีนะท่านผู้ชมและที่เขาบอกเขตห้ามปีนป่ายอ่ะก็อย่าไปปีนป่ายเพราะว่ามันเป็นภูเขาหินทรายเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
บางที่คือเขาต้องอนุรักษ์จุดนั้นด้วย
บางที่มัน แล้วก็บางจุดมันอาจจะเปราะบางโดยที่เราดูไม่ออกอะเนาะ
อืม อืม ใช่ สวยจริงๆพี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ
อืม
ในคลิปของ เที่ยว Arch National Park อะท่านผู้ชมเราอาจจะต้องซอยคลิปหน่อยนะฮะเพราะว่า วันนี้อย่างวันนี้เรามา Delicate อย่างคลิปถัดไปอาจจะเป็น
Park Avenue
Park Avenue อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี Devil Garden มีหลายที่อะท่านผู้ชม
ใช่เพราะมันใหญ่มากอะเราไม่สามารถรวมทุกอย่างในคลิปเดียวถ้ารวมทุกอย่างในคลิปเดียวน่าจะประมาณ3ชั่วโมงอะ
<laughs> เหมือนหนังใหญ่เลยนะพี่
อืม
นี่ต้นไม้ข้างในก็
อันนี้จะเป็นร่องน้ำนะ
ใช่
ก็จะมีต้นไม้แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีสวยดี เนี่ยมีตรงเนี้ยเหมือนพ่อแม่ลูก
<laughs> ยืนตะงาน พอขับรถเข้ามาจริงๆรู้สึกว่าคุ้มนะพี่
ใช
ตอนแร่กไอ้ Arch National Park เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน plan ของเรา
อืม
แต่พอแบบไปบอกไอ้ไปคุยกับเพื่อนเนาะพี่คนนึง
ใช่เขาบอกว่าต้องไปเลยนะอันเนี้ยพลาดไม่ได้เลย
ใช่ ถ้ามาที่ Utah ถ้าไม่ไป Arch นี่ถือว่าพลาดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พอเราไปลอง search ข้อมูลดู Google มันก็เด้งขึ้นมาเป็น Delicate เนาะ
อืมมันไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่เราจะมาด้วยนะ
เพราะฉะนั้น
คือเรากะว่าจะกลับมาวันหลังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่อะเห็น Delicate ตั้งนานแล้วล่ะแต่คิดว่ามันไม่ได้อยู่ในเส้นทางไงก็เลยคิดว่าตัดไปก่อนแล้วกันแต่กลายเป็นว่าน้องเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องมาต้องมา ก็เลยมาโอ้โหแบบดีใจมากๆเลยที่ได้มา
ใช่เพราะแค่ขับรถเข้าก็ว้าวแล้วท่านผู้ชม
อืม มันไม่ใช่มีแค่หน้าผาอย่างเดียวอะมันยังมีหิน อะไรเหมือนเป็นก้อนหินภูเขาใหญ่ๆแต่สลับสีอะ
อยู่ในนี้นะท่านผู้ชมจินตนาการได้หลายเรื่องเลยท่านผู้ชม
เพราะว่าหินมันมีรูปร่างแตกต่างกันไปไง
ใช่ใช
เรา
่
จินตนาการได้เลยว่าไอ้นี่เหมือนอะไรไอ้นี่เหมือนอะไรตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ก่อนเคยเห็นแต่ในปฏิทินพี่
เพิ่งมาเห็นของจริงใช่ไหม
เพิ่งมาเห็นของจริงมันว้าวจริงๆปฏิทินมันเหมือนแบบอันเล็กๆไงเราก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
อืม แต่พอมาเห็นโอ้โห อะไรจะสูงขนาดนี้คะ
อเมริกานี่ใหญ่ทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชมบอกเลยจานข้าวยังใหญ่กว่าเราอีก ทุกวันนี่หนู
<laughs> พอชั่นใช่ไหม
ทุกวันแม่จ๋าหนูฝึกกิน American portion เรียบร้อยจ้ะแม่หนูกลับบ้านไปรับรองก๋วยเตี๋ยวชามเดียวไม่อิ่มแน่นอน
สามจาน
ต้อง3ถ้วย3จาน
อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่จุด Delicate Arch เราก็ต้องเข้าไปจอดรถ
อือฮึ ใช
ตรงนี้จะมีห้องน้ำให้เข้าด้วยแนะนำให้เข้าห้องน้ำก่อนเนาะ
่ ใช่เนาะเพราะข้างบนไม่มีที่ปล่อยของนะฮะท่านผู้ชมแนะนำให้เข้าห้องน้ำก่อนเนาะ
ใช่ เพราะว่า เดินไปกลับก็ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่แล้วซุ้มน้ำไม่มีนะคุณผู้ชมเอาน้ำไปด้วยเอาไปสัก2ขวดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย อืม
เอาไปด้วยจำเป็นมากๆอันเนี้ยก่อนที่พวกเราจะมาเที่ยวเนี่ย
คนละ 2 ขวด
หนูซื้อน้ำใส่ถังใส่หลังรถเป็นแพ็คเลยนะพี่เพราะเราต้องพร้อม
ใช่ ใช่
แล้วก็ขนมกรุบกริบพวกแซนด์วิชช็อกโกแลตยัดใส่กระเป๋าไปเลยนะท่านผู้ชม
ใช่เพราะว่าพอขึ้นไปแล้วเราเหนื่อยมากๆอ่ะไอ้พวกของหวานมันจะช่วยให้ energy เนาะ
อือฮึใช่
มันจะช่วยให้พลังงาน
ท่านผู้ชมดูทางขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมมันชันอันนี้ยังเป็นแค่ sample นะ
นี่แค่ทางขึ้นนะ <laughs> ยังไม่ถึงเลย
ท่านผู้ชมที่วงกลมไว้เป็นลานจอดรถเรานะท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
นี่เราเดินมาได้พักแรกอ่ะ
การเดินขึ้นดู Delicate อ่ะไปกลับเป็นระยะทางทั้งหมดอ่ะ5 กิโลเมตร
อันนั้นจุดเล็กๆบนเนินนั่นคือทางที่เราจะไปนะท่านผู้ชม
ใช่ที่ลูกศรชี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพระหว่างทางนะมันไม่ใช่ทางลาดอย่างเดียวไง
ใช่
มีขึ้นขึ้นลงลง
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ตอนแรกอ่ะจริงๆมีหน้าที่จะต้องถือวิดีโอถ่ายแบบตามตูดพี่เข้าไปอ่ะ
อืม
หนูไม่กดถ่ายแล้วท่านผู้ชมมันเหนื่อย
ฉันไม่สนแล้ว
อันนี้พอย้อนมองไปข้างหลังนะครับ
เนี่ยมีทางแบบนี้ด้วยอะคิดดูแล้วกัน
ใช่ มีแหล่งน้ำนะท่านผู้ชม
ถึงเนินแล้ว มาถึงเนินแล้ว เห็นเนินแล้วอยากเดินกลับ ที่ฉันรถไกลปูน ตอนนี้เราอยู่บน เนินหินสีส้มแล้วค่ะ มันไม่ใช่ว่าพอถึงเนินสีส้มเดินผ่านสีส้มถึงแล้วนะยังมีต่ออีกนะเนี่ย
ต้องผ่านแบบช่วงที่มันเป็นหินเรียบอีกหินราบอีกนิดนึง
เราก็คิดว่าพอพ้นสีส้มแล้วอะก็คือจะเจอละยังไม่เจออีกอะ
แล้วป้ายบอกทางที่บอกว่าเราต้องอยู่ trail ตรงนี้คือ track ของ trail อะไรอย่างเงี้ยป้ายบอกทางนี่เล็กมากนะคะคุณผู้ชม
อืมเล็กจริง
อาจจะเป็นเพราะว่ามันฤดูการเปลี่ยนมันอย่างหิมะถ้าหิมะมาก็หิมะทับเขาหมดไงพี่
ๆใช่เขาก็เลยทำใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะ
พอหิมะละลายปุ๊บน้ำก็พัดป้ายอีกเงี้ย
อืม
มันก็เลยเหลือแต่เสาเหล็กเล็กๆเหมือนท่อ PVC อ่ะบอกทางว่าให้เราอยู่ใน trail อันนั้นไม่ใช่พี่นะ <laughs> ที่ปีนอยู่ ไม่ใช่เรานะท่านผู้ชม
เราไม่ได้อยู่สภาพนั้น
เป็น เราไม่น่าจะขึ้นไหวนะท่านผู้ชมมันต้องคลานขึ้นอ่ะตรงเนี้ย มันชันมากนะท่านผู้ชมถ่ายอย่างเงี้ย วิว <laughs> มิติลี้ลับ <laughs> สวยจริงๆนะพี่ถือว่าคุ้มนะ อย่างคุ้มท่านผู้ชม ค่อยๆเดินนะท่านผู้ชม
เราใช้เวลาเดินประมาณ40นาทีอะ ก็ถือว่าเร็วนะบางคนเขาเดินชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม
ชะดาคืออันนี้ค่ะ
นี่แหละ Delicate Arch นะท่านผู้ชม อันนี้ผู้คนนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปคู่นะคะ
นั่งพักค่ะอันดับแรก
อันดับแรกนั่งพักกันก่อน นี่เราก็นั่งพักนะเนี่ย กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆที่เดลิเคทนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ไม่มีรั้วเลยนะท่านผู้ชม ต้องเดินดีๆนะ
ไม่มีที่เกาะ
เพราะว่าถ้าสมมติเราตกก็กลิ้งแก๊ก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 ลงไปข้างล่างเลยนะฮะท่านผู้ชม
มีคนทำขวดน้ำหล่นเนาะบอกโอ้โหทุกคนมองเป็นตาเดียว
ตกใจหมดเลยตอนแรก
ว่ามันจะกลิ้งลงไปขนาดไหนอะไรเงี้ย
เนี่ยทุกคนก็รอถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียกชื่อตาม
<laughs>
<laughs> ว่าท่านนั้นท่านนี้
จัดคิวเหรอมีคนจัดคิวเหรอ
จัดคิวให้ไปถ่ายรูปนะ เฮ้ย busy นะพี่ ทุกคนต้องมาถ่ายรูปไง
นี่ถือว่าคนไม่เออถือว่าคนไม่เยอะนะ ถ้าคนเยอะกว่านี้นี่เราจะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้ปีนขึ้นมาให้อีกแล้วท่านผู้ชม อันนี้เป็นมุมสูงนะ
ใช่มุมสูง
ถ่ายลงไปให้ อันนี้ที่บอกไงว่าถ้าเราเดินไม่ดีเราก็จะตกลงไปตรงร่องกลางนั่นน่ะ
อืมเจ็บตัวนะไม่ใช่ว่ามันดูเล็กๆแล้วมันใหญ่อะ
มันใหญ่มากท่านผู้ชม เรียกว่าบาดเจ็บได้เลยแหละ ถ้าเราตกไปนะ
ใช่ ต้องมีแตกหัก
ที่นี่ต้องเดินดีๆ รองเท้าต้องเลือกด้วยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องใส่รองเท้า
ใช่แล้วค่ะ
hiking มาหน่อยเนาะ
อืมต้องเป็นรองเท้าเดินเขาที่มันเกาะพื้นนะ
ใช่ใช่
ไม่งั้นไม่งั้นลื่นเลยแหละ
ใช่ เขาเป็นหินทรายแล้วบางจุดเป็นหินทรายเรียบอะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีเม็ดทรายให้เราลื่นนะท่านผู้ชม เป็นแค่หินทรายที่ฟอร์มตัวเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาเดินกลับแล้วท่านผู้ชม พอขึ้นมาตรงนี้มันหายเหนื่อยนะพี่ เพราะจุดเดลิเคทเนี่ยมันสวยจริงๆ
อืม ใช่
แล้วบนเนี้ยวิวทัศนียภาพบนนี้ก็สวยมากจริงๆท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ ตอนเดินกลับสบายหน่อยเพราะว่าเราเดินลงไง
เดินลงใช่
เอาแต่ภาพเดินขึ้นมาได้ไงเนี่ยมีบางจุดเดินขึ้น
ไม่ จุดเดินขึ้นพี่ <laughs> อย่าอำน้อง มันขึ้นขึ้นลงลงพี่ ขึ้นดอยลงดอย
<laughs> แต่ส่วนใหญ่มันลงไงเราก็เลยรู้สึกเหนื่อยน้อยลงขาลงนี่ลงเร็วมากเลยนะ
ใช่ เอาละฮะท่านผู้ชม วันนี้สถานีแรกที่เราพามาก็คงจะต้องเป็นแค่ Delicate Arch นะคะท่านผู้ชม
เดลิ เคท
แล้วในคลิปถัดไปเราจะไปที่ไหนอะพี่
เราก็จะไปดู Park Avenue ที่กว้างมาก
อือหือใช่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตาม Run Around ของเราด้วยนะครับ ฝากด้วยนะคะท่านผู้ชมไปเที่ยวกับเราเนาะอยากให้เห็นจริงๆ ว่าเป็นยังไง เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ